สวัสดีครับขุนไกรในฐานะผู้เชี่ยวชาญ ผมอยากจะเล่าเรื่องสำคัญ ที่พ่อกับแม่กำลังช่วยขุนไกรให้เติบโตเป็นเด็กดี และมีความสุขให้กับขุนไกรฟังนะครับ ขุนไกรอายุ 8 ขวบแล้วนะ เพื่อให้ขุนไกรเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ การเป็นคนดีที่รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ไม่เห็นแก่ตัว เป็นเรื่องที่พ่อกับแม่กำลังสอนขุนไกรอยู่เสมอ เพราะเมื่อขุนไกรเป็นคนที่รู้จักให้และแบ่งปัน ขุนไกรจะมีความสุขมากๆ ทั้งร่างกายและจิตใจเลยนะ นี่คือบางสิ่งที่พ่อกับแม่กำลังทำเพื่อช่วยให้ขุนไกรเป็นคนใจดีและคิดถึงผู้อื่นนะครับ สอนให้รู้จักคำว่า ไม่ได้นะลูก และผลที่ตามมา บางครั้งขุนไกรอาจอยากได้ของเล่นเพิ่ม หรือทำอะไรเลอะเทอะ พ่อกับแม่อาจจะบอกว่า ไม่ได้นะลูก หรือบอกให้ขุนไกรเก็บกวาดเอง หรือเตือนว่าการพูดจาไม่เพราะนั้นไม่เหมาะสม พวกท่านไม่ได้ตั้งใจจะห้ามขุนไกรทุกอย่างนะ แต่กำลังสอนว่าทุกการกระทำย่อมมีผลที่ตามมาเสมอ และเมื่อขุนไกรเจอผลลัพธ์ที่ไม่ชอบ ก็จะเรียนรู้ว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำ การเลี้ยงดูแบบตามใจมากเกินไป อาจทำให้เด็กคิดว่าตัวเอง มีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ โดยไม่มีความผิด และคิดถึงแต่ตัวเองนะ ใช้ทุกโอกาส สอนให้คิดถึงคนอื่น พ่อกับแม่รู้ว่าขุนไกรคอยฟังและคอยดูอยู่ตลอดเวลา ว่าพวกท่านทำอะไร พวกท่านจึงพยายามใช้ทุกสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน เพื่อสอนให้ขุนไกรคิดถึงความรู้สึกของคนอื่น อย่างเช่น เวลาที่ขุนไกรจะวาดรูปการ์ดให้คุณครู พ่อกับแม่อาจจะถามว่า แล้วคุณครูชอบเต่าหรือนกเหมือนหนูไหมนะ หรือชอบอย่างอื่น นี่ช่วยให้ขุนไกรเข้าใจว่า แต่ละคนมีความชอบและความรู้สึกที่แตกต่างกัน สอนเรื่องอารมณ์ต่างๆ และอธิบายสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เมื่อขุนไกรอายุประมาณ 8 ขวบแบบตอนนี้ ก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าความรู้สึกของคนอื่น อาจไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นเสมอไป แต่มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตโดยรวมของพวกเขา พ่อกับแม่จึงอธิบายให้ขุนไกรเข้าใจถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลก หรือความแตกต่างของผู้คน พวกท่านยังช่วยให้ขุนไกรเข้าใจอารมณ์ของตัวเองด้วยนะ อย่างเช่นถ้าขุนไกรโกรธหรือเสียใจ พวกท่านจะบอกว่า แม่รู้ว่าลูกกำลังเสียใจ แล้วสอนให้หายใจลึกๆ ใจเย็นๆ นี่จะช่วยให้ขุนไกรจัดการกับอารมณ์ตัวเอง ส่งเสริมการทำงานเป็นทีมและการแบ่งปัน การที่ขุนไกรทำงานเล็กๆ น้อยๆ ในบ้าน เพื่อแลกกับค่าขนม หรือช่วยเก็บกวาดของเล่นหลังเลิกเรียน เป็นการสอนให้ขุนไกรเข้าใจความสำคัญของการทำงานร่วมกัน พ่อกับแม่ยังสามารถให้ขุนไกรช่วยทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ต่อจิ๊กซอว์ด้วยกัน ทำอาหารด้วยกัน หรือทำงานบ้านเล็กๆ น้อยๆ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ขุนไกรเรียนรู้การช่วยเหลือ การรับฟังความคิดเห็น และการแบ่งปัน ขุนไกรสามารถแบ่งคุกกี้ให้พี่น้อง หรือเปิดประตูให้คนอื่นได้ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับขุนไกร พ่อกับแม่ของขุนไกรพยายามเป็นตัวอย่างที่ดีในการเป็นคนใจดี และเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอยู่เสมอ เพราะว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด ขุนไกรจะจดจำและเรียนรู้จากการเห็นสิ่งที่พ่อกับแม่ทำมากกว่าการฟังคำพูดเพียงอย่างเดียวนะ ส่งเสริมให้ทำงานจิตอาสา ถึงแม้ขุนไกรยังเด็กอยู่ แต่การที่ได้เห็นหรือทำงานจิตอาสาเล็กๆ น้อยๆ จะทำให้ขุนไกรได้เห็นโลกที่กว้างขึ้น ได้รู้ว่ายังมีคนอีกมากมายที่ต้องการความช่วยเหลือ สิ่งนี้จะช่วยให้ขุนไกรเข้าใจว่า โลกไม่ได้หมุนรอบตัวเราคนเดียว และต้องให้เกียรติทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตาม กำหนดขอบเขตที่ชัดเจน พ่อกับแม่กำลังช่วยขุนไกรให้เข้าใจขอบเขตว่า อะไรควรทำและไม่ควรทำในบ้าน พวกท่านจะไม่ตามใจเวลาขุนไกรโวยวายอาละวาด แต่จะพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและสงบ เพื่อสอนให้ขุนไกรเรียนรู้ และพวกท่านยังพยายามให้คนในครอบครัวทำในทิศทางเดียวกันด้วยนะ เพื่อไม่ให้การสอนขัดแย้งกัน ให้รางวัลสำหรับพฤติกรรมดีๆ เมื่อขุนไกรแสดงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น พ่อกับแม่สามารถให้รางวัลขุนไกรได้ทันที อาจจะเป็นคำชมเชย การกอด หรือแววตาที่ชื่นชม สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ขุนไกรอยากทำพฤติกรรมดีๆ แบบนั้นอีกบ่อยๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทำดีแล้วต้องได้รางวัลตอบแทนเสมอไปนะขุนไกรครับ พ่อกับแม่ของขุนไกรกำลังทำสิ่งเหล่านี้ เพื่อช่วยให้สมองของขุนไกรเติบโต และเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบัน การที่ขุนไกรอาจจะยังคิดถึงตัวเองเป็นหลักบ้างในบางครั้ง ก็เป็นเรื่องธรรมดาของเด็กในวัยนี้ แต่ด้วยความรักความอบอุ่น และการเป็นแบบอย่างที่ดีจากพ่อกับแม่ ขุนไกรจะเติบโตเป็นคนที่รู้จักเห็นอกเห็นใจ และมีจิตใจที่ดีงามแน่นอนครับ